หิมะตกลงมาอีกแล้วท่านผู้ชม ตกมาอีกแล้ว อันเก่ายังไม่สลายไปเลย อันใหม่มาอีกแล้วจ้า วันนี้ไม่ค่อยหนาวทุกคนลบสามแต่ว่าไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ เห็นไหม เม็ดเล็กๆทุกคนเนี่ย ที่ติดกับผมแม่เนี่ย อากาศสดชื่นดีจังทุกคน กลับไปบ้านเดี๋ยวไปทำ ขนมให้แมทธิวจ้ะ แต่ไม่รู้จะทำขนมอะไรก็คงจะเป็น เอ่อ cinnamon roll อะทุกคน ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามีเครื่องหรือเปล่า เฮ้ย เราก็รีบเนาะ บ่ายแล้วเนี่ย <laughs> แมทธิวเขาขอขนมมาเมื่อเช้าทุกคน เขาบอกว่าแม่ ทำขนมอะไรก็ได้ให้กินหน่อย ถามว่าเลิกกี่โมง เลิกสี่โมงว่ะ สี่โมงก็อาหารเย็นแล้วลูกจะกินทำไมขนม มันคือมันอยากกินนะทุกคนเข้าใจ เราก็เข้าใจลูกอะ คือมันอยากกินอะไรแบบ ก็คืออยากกินอะ คนดูบรรยากาศ หิมะยังเยอะอยู่ ไม่ใช่อุปสรรคในการ ออกไปข้างนอกทุกคน มันไม่ใช่อุปสรรคเลย <laughs> ไป ดูว่าจะทำขนมอะไร มีเครื่องหรือเปล่าไม่รู้เลย เย็นสบาย เย็นสบาย ควันออกปาก ทุกคน ทุกคนตั้งแต่เราซื้อรองเท้ามา มันเดินสบายทุกคน แรกๆมันจะมันจะเจ็บ นิ้วก้อยหน่อย ตอนนี้สบายแล้ว ไม่เจ็บแล้วนิ้วก้อย <laughs> รออะไร
รอกินขนมทุกคน
กินขนมแม่ทำขนมอะไรเนี่ย
ไม่รู้หนึ่งสอง โอ้ ชิ้นนั้นแอคือขนมปังอบเชยทุกคน
ทางผุนสะอ่อนค่ะ
Can I take one?
อ่ะ varsågod อ่ากินเลย
Du får inte den.
อันนี้แมทธิวสั่ง
Inte den heller. Du får ta en annan.
Jag fick jag vill ta den.
อันนั้นของอเล็กเขา
Jag vet. That's why I don't want. I take this.
พ่อจะแย่งเนี่ยพ่อแกล้งอ่ะ
Okej, flytta min tur.
Oh.
Men vilken ska jag ta, mamma?
Vilken vill du ta? Stora?
Jag tar den här.
เล็กก็ชอบอัน นั้น
Jag är mat.
เอาใหญ่นะก็ของเขาเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วหัวท้าย อืม
Mm.
อืม
Varsågod.
อืม
นุ่มทุกคน
เพิ่งอบใหม่ๆเลยไง
Och kämpegod.
อืมแชมพู
I must prove one more.
ฮะ
I must try one more if it's good too.
วันมออะไรอันนี้ยังไม่หมดเลย
Oh, <laughs> not soon.
ศูนย์ <laughs> หมดในไม่ช้านี่เพิ่นว่าสิเอาอีกอันหนึ่งว่าสัน
Mm. Oh.
ปาดคือสิมัก คนทำไม่อยากชิมเลย แต่อยากกินอยู่วันนี้ รู้สึกอยากกินอยู่ เห็นแมทธิวบอกว่า แม่ทำขนมให้กินหน่อยขนมอะไรก็ได้ ตอนแรกว่าจะทำขนมไอ้ยาฟรันนะใช่ไหม วันนี้เอ่อ
Saffran.
ลูซิ
อืม
ลูเซีย ว่าจะทำขนมอันนั้น น้องไม่กินไง แล้วขนมอันนี้มันกินได้ทุกคนไง ก็เลยทำ
It's not our problem he now not eating that.
ไหนก็งี่เง่ายายโอโซลิกเกะเกยายก็งี่เง่า
Okay.
ฮะ
<laughs> Okay then. <laughs>
ว่าไอ้งี่ เง่า
Make shop. I saw, I say wrong.
โอ้ไม่กล้าบอกว่าแม่งี่เง่าใกล้ <laughs> ชะงักเลย แม่ก็ไม่แม่บอกว่าแม่ไม่กินชะงักเลยกลัวกลัวโดนตบ
Yeah. No, no problem saying Matthew Ninga, but not Mama.
<laughs> กลัวกลัว เออ ก็แมทธิวไม่ชอบแม่ก็ไม่ชอบ แม่ก็เลยไม่ทำขนมย่าฟรันน่ะ
Jättegod.
ขนมปังอ่ะ เออ
De var jättegoda.
อืม
Var Roy Mac when you made you see saffran.
ใช่ ไหน
It was very good.
ไหน smoke
I take to work, they say very good too.
เหรอ
Yeah.
อ่าอ่าฮะอเล็กจะเอาอีกไหม ส่วนพ่อจะ
Is this, is this different?
ดริปเฟนอะไรอ่ะ
Maybe I must try that so it look different.
โอ้ยเพิ่นสิกินอันนี้เพิ่นว่ามันมันเบิ่งแตกต่างเพิ่นนะเพิ่นเพิ่นสิลองกิน
Nej.
เอ้า Varsågod
Nej, jag ska, jag ska mat. Jag ska, I, I joking.
Vi väntar mamma.
It was Aroy Mac.
ดูน้องมาตอนไหน
อันน่าฟาดีครอกฟีนะ
Mm.
มันได้มาเลย
Mm.
รอทุกคน
รอน้องเหรอ
เอ้ยรอเพราะมันจะอีก
คือทุกคนอยากจะกินอีกคนละชิ้นนะ
But he, he take
แต่ว่ารอแม ทธิว
his his guy like song, that one he take.
อือฮึอ่ะ
Jag kan ta en till mamma.
Va?
Eller ska jag vänta? Jag väntar mamma. Jag väntar.
<laughs> มันจะอดใจไม่ไหว <laughs> ทุกคนเดี๋ยวเราจะทำ Fish and Chip ให้หนุ่มๆมื้อนี้ มื้อเย็นนี้เนาะทุกคนเราก็จะหมักก่อน หมักปลา นี่เป็นแป้งทอดกรอบจากที่เทตะกี้เนาะทุกคน ผงปรุงรสจ้ะรสอะไรก็ปรุงไปจ้ะ ไข่หนึ่งฟองจ้ะ พริกไทยป่นจ้ะ ผงปรุงรสเออแบบฝรั่งจ้ะ หรือว่าเป็นผงบาร์บีคิวก็ได้จ้ะ ผงปาปริก้าจ้ะ นิดนึง ไม่ใส่ไม่เป็นไร อันนี้ปรุงแบบง่ายๆแบบ <sighs> แบบทำตามกันได้ <laughs> รสชาติไม่จัดจ้านมากอะ เกลือนิดหน่อยจ้ะ <coughs> พริกไทย <laughs> พริกไทยพริกไทย น้ำเย็นจ้ะ เดี๋ยวเราจะเอา ลืมตะกร้อมือ ไปใส่มือเละ บางทีให้หนุ่มๆแบบเก็บ <laughs> เก็บถ้วยเก็บชามก็ ของมันกระจัดกระจายจ้ะ <laughs> ก็คนให้เข้ากันจ้ะ เราปรุงรสแค่นี้จ้ะไม่ต้องเยอะใครจะใส่ซอสก็ได้นะใครจะใส่ซอสหอยก็ได้ตามสะดวกเลย ไม่ข้นไม่เหลวจ้ะ ให้แบบมันเกาะตัวปลาได้อ่ะ เอาอีกไหมเอาอีกนิดนึง ประมาณนี้ทุกคน ไม่ชิมหรอกนะขี้เกียจชิม <laughs> มีขี้เกียจชิมอีกด้วยนะทุกคน มีแบบขี้เกียจชิมด้วย ก็นี่เป็นปลาดอลลี่จ้ะ แช่แข็งมีอยู่สามชิ้นทุกคนก็คงจะเป็น พ่อลูกอะไร <laughs> กิน แม่ก็ไม่รู้กินอะไรเหมือนกันจ้ะวันนี้ดูก่อน อันนี้ก็มันไม่ครบคนจ้ะทุกคนจ้ะมันมีอยู่สามชิ้นหนึ่งถุง ก็ ให้เพิ่นกินไปจ้ะข่อยกระสิบไปง่ายๆดอกจ้ะมันเนี้ยโมโหกินยังคือกันแต่ว่าก็บ่เป็นยังจ้ะ <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเคแล้วหมักทิ้งไว้จ้ะ สไตล์ง่ายๆจ้ะ นี่เหมือนแป้งเอ้ยเหมือนปลาชุบแป้งทอดนั่นแหละนี่ เดี๋ยวหมักทิ้งไว้จ้ะ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะทอดปลาเนาะอันนี้เป็นไอ้เกล็ดขนมปังจ้ะทุกคน นี้เป็นปลาที่เราหมักไว้เนาะไม่รู้รสชาติเป็นไงเหมือนกัน <laughs> หนึ่งชิ้น อะไรมามาทางเยอะๆว่าเยอะเด้อ ได้หนึ่งชิ้นจ้ะเดี๋ยวเอาอีกหนึ่งชิ้น ต้องมีคนปิดเปิดกล้องให้หน่อยเพราะว่าแม่จะสกปรกมาก
Ja. อืมต้องฉีดยาให้มัน
ชิ้นใหญ่มีสามชิ้นเองแม่ไม่ได้กิน
Hej.
<laughs> แม่อด แบ่งก็ไม่อิ่มจ้ะเพราะว่า หนุ่มๆกินเยอะเนาะเราก็หาอะไรกินเอาจ้ะทุกคน อ่ะเดี๋ยวเอาไปทอดจ้ะ กินเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้
มันมีเท่าไหร่แม่ไม่ได้ดูแม่ไม่ได้เช็คเลย
Nej, jag tror det hade blivit lite ändå. อ้าวมีสอง
ที่สองถุงหนึ่งมันน่าจะเปิดแล้วอะ
อันนี้ไปแล้วนะ ก็เอาอันนี้เนาะ
โอ้มันพอแล้วนะ
ฮะ
พอแล้วถุงนั้นอะ
Ja, เอาอันนี้มาก่อน
มันมีผักด้วยเนี่ย
ลาสุดใหญ่
เอาชิ้นใหญ่มากวันนี้ มันเลยมีสามชิ้นปกติมันจะมีสี่ชิ้นทุกคน ถ้าซื้อมาปกติจะมีสี่ชิ้น วันนี้ชิ้นใหญ่ๆให้หนุ่มๆกินแบบอิ่มๆจ้ะ แม่กินนะอ้าวของแม่ไปเฮ็ดหยังละเจ้าของตัวเรือนมาตรงนี้
นิ่ง
อยู่แล้วของแม่มันอยู่ตรงนั้นได้ ทำอะไรก็ยาก อันนี้เดี๋ยวจะทำต้มยำ ต้มยำกุ้งหอยแมลงภู่แล้วก็ปลาหมึก <laughs> น้ำข้นนะทุกคนอันนี้ใส่เครื่องสมุนไพรไปก่อนเนาะ ทุกคนได้แล้วจ้าทุกคนจ้า เอ้ยเดี๋ยวขาดเดี๋ยวขาด เชือบ อีกชิ้นหนึ่ง
อีกชิ้นหนึ่ง
เชือบ เสร็จแล้วเรียบร้อยทุกคน ทุกคนเดี๋ยวเราใส่ผงปรุงรสนิดนึงนะ อะไรล่ะยังไม่ได้หั่น ข่าตะไคร้ใบมะกรูด กระเทียมหัวหอม ต้มไปก่อนนิดนึง นั่น อันนี้เป็นพริกสดจ้ะ ตักใส่หน่อย อย่าเพิ่งคนเลย
Ja. Man bara lite på det under.
นี่เป็นน้ำพริกเผาจ้ะ เปิดปิดทำไมประตู หรอ อืม เปิดหน้าต่างเลยถ้ามันจะเหม็นนะเปิดหน้าต่างไม่เป็น ก็เดี๋ยวให้น้ำเดือดนิดนึงแต่เดี๋ยวเราใส่เอ่อ มีกุ้งมีปลาหมึกมีหอยแมลงภู่จ้ะเราก็ไม่รู้ว่าจะเราจะกินอะไรให้หนุ่มๆกินอาหารที่นี่ไปแล้วเนาะเราก็เลยค้น <laughs> ค้นค้นค้น ใส่ลงไป มะเขือเทศ เราทำเผ็ดๆวันนี้เพราะว่าเราจะกิน ของเรา <laughs> อเล็กจะกินไหม
ไม่เอา
ค่ะ เราแป๊บนึงจ้า คนน่ากินไหมคะ <laughs> น่ากินแล้วเนาะ ก็ปรุงรสด้วยน้ำปลานิดหน่อยทุกคน ผักชี นมสดหรือนมข้นจืด โอ้ย มันไม่มีน้ำมันพริกไงทุกคนสีมันเลยไม่สวย นี่ ใส่ไปอีก มะนาวใส่ไปเลย โอ้เสร็จแล้วทุกคน นี่ ได้แล้วจ้า ต้มยำน้ำข้นรวมมิตรจ้ะ รวมมิตรกุ้งปลาหมึกแล้วก็หอยแมลงภู่จ้ะน่ากินมากทุกคน น่ากินเนาะยังไม่ทันได้ซิม ซิมแหน่จักหน่อย อืมพอดีเลย ไม่เอาอะไรแล้ว <laughs> ใส่หม้อไฟ
หม้อไฟ
แม่ตักไปแล้วอเล็กเพิ่งมาถ่าย
อืม
น่ากินไหมทุกคน
น่ากิน
อืม เดี๋ยว
วันนี้ทุกคนกิน fish and chips
ไหนชิปส์อยู่ตรงนี้
อันนี้ fish แล้วก็มี chips ตรงนี้
โอ้เร็วแท้ทุกคนตาลาย <laughs> โอเคเดี๋ยวจะแต่ต้องมีผักนะ ต้องกินผักนะ โอเคไหมอ่ะ
บอก
บ่ได้ใส่ถุงมือเด้อกินขี่มือนี่แหละแซ่บดี อืม
<laughs> Det är jag vill.
<laughs> แมทธิววันนี้พ่อเกือบโดนตบ
Mm.
อยากรู้ไหมว่าทำไม
Hon sa att man var nära att
Nära
You may.
เขาตั้งใจที่จะบอกว่าแมทธิวงี่เง่าแมแมทธิวไม่กิน แมทธิวไม่กินเอ เอ
Lussebullar.
เออขนมปะเอขนมปังเอยยาฟรันอะ เออ ก่อน
อือฮึ
ชิ้นนี้ ให้พอจ้ะชิ้นนี้
อือฮึ
ให้แมทธิวจ้าชิ้นนี้ ให้อเล็กจ้าชิ้นนี้ ชึบ
Jag är min ma. Okej.
เอาเลยเปลี่ยนกับน้องก็ได้ แล้วก็
ก็ครีม ผัก
dressing จ้า
ครับ เนี่ย
เสร็จเรียบร้อยจ้า Fish and Chip ของนมนมจ้า ทุกคนไปกินข้าวแลงกันเด้อ ยกมายกมา ใครจะกินต้มยำกับแม่หรือเปล่า ไม่ปฏิเสธเลยเนาะ <laughs> ขอแม่กินคนเดียวได้ไหม
Nej! Nej!
<laughs> ไม่ให้แม่กินคนเดียวเหรอ
Nej.
จริงเหรอ เอ๊ะเดี๋ยวก็หกแล้วแม่ไม่มีเอ็กซ์ตร้ากินแล้วนะ ต้องกินข้าวเปล่าๆแล้วนะ ทุกคนจ๋ามื้อค่ำจ้ะ แมทธิว varsågod ดิน อันนี้ขอแม่มาแม่ก็ทำให้แล้ว varsågod
ขอบคุณครับ
อืม อืม กินคนเดียวนะ อ่า ฮะ <laughs> เอามาดิ เอามาวางนี่ อืมทุกคน ก็จะประมาณนี้ โอเคเปิดอันนี้ให้แม่ โอ้เดี๋ยวไปเอาถ้วย คันดูทาเนี่ยผักชีโอโซเข้ามา อ่ะอบนะ
Ja, jag tar en så tar jag en.
นี่ทุกคน
Ska jag lägga bort den eller?
ต้มยำ แม่ก็จะ
Here go bro.
เติมผักชีอีกทุกคน
Och jag skulle behövt lite ris alltså.
อ้าวอยากเอาข้าวเหมือนแม่เหรอ เอ้ยก็บอกว่าให้แม่กินไป
Jag kan lägga ris i den.
เหรอ
Ja.
โอเคจะทุกคนกินข้าวแลงนำกันจ้า
Middag. Fisk först one.
ดูปลาให้แม่หน่อยว่าจะสุกหรือเปล่าเพราะว่า
Ja, det smakar.
สุกไหม Ready for this
Ja.
ดูครับ
Jättefint. Mm.
โอเคไหม ชนกับเล็กยัง
อืม
ทำไมรอถ่ายทีละคนทุกคน จริงๆอ่ะถ้าเราไม่ทำคลิปนะเรากินหมดแล้วนะ
อร่อยไหม
ดีมาก ใครอยากจะตักซุปก็ตักเลยตักก่อนเลย นี่ทางนี้ทางนี้ดูดูนักฟุตบอลนะ จานเบลเลอร์ตรงนี้ เสริมข้าว จะเอาน้ำซุป
ขนมปังกับเชยด้วย
เออขนมปังอบเชยด้วยโอ้ยลูกข่อยกินพี่น้องเอ้ย
อยากเอาสุกเฉย
โอ้โหอยากเอาซุปเฉยๆอยู่ในหม้อนู่นร้อนๆร้อนกว่านี้อีก แต่ตักตรงนี้แหละแม่กินไม่หมดอ่ะ
อืม
มีกุ้งมีหอยแมงภู่นะแมท คิดว่าตัวเองชอบอยู่
อืมช่วงนี้ก็กินสุกวันนี้ครับ
ขอกินซุปวันนี้
เอากล่องหนึ่ง
เอากุ้งหนึ่ง <laughs> ได้ได้ได้ โอ้โห
แค่นี้ครับเอาเอาเอาอีก
อืม
แค่นี้ครับ
โอ้โห แซ่บเนาะ เอาใครจะตักก็ตักเลย
แม่ก่อนแน่คำถามนี้ผมมา
อืมเอาเลยเดี๋ยวแม่ค่อยกิน
เดี๋ยวจริงๆมีสุกเลย ถ้า
เอาเลยมันไม่มันไม่หมดหรอก
มันถ้าบาร์เอาสุกแม่มามา มันแค่ได้แต่แองกุ้งมั้ง
โอ้ย มีสามกุ้งสี่กุ้งก็เอาไปลูก อยากกินอะไรก็ตักเอา
ยังไง
อืม
รอบหน่อย
ให้พ่อให้พ่อ
Jag, jag vill bara soppa.
ปลารสชาติเป็นยังไง
อร่อยอร่อยมากทุกคน
แซ่บอีหลี
อืม แม่ตอนหมัก แม่ไม่ได้ชิมอ่ะ อืม เกือบอดแล้วพ่ออ่ะ นะ <laughs> เล่นกับเขา ทุกคน
Tillbaka dig din
ต้มยำอร่อยนะ แต่ว่าไฟมันไม่แรงเท่าไหร่ เพราะว่าเราใช้เทียนจุดทุกคน
อือฮึ
<laughs> ไฟมันต้องแบบเป็นไฟของหม้อไฟจริงๆ ไฟแอลกอฮอล์น่ะ
อือฮึครับ
เออ แต่เราไม่มีเราก็ไม่ต้องไปสรรหาจะเอาเทียนจุดเอา กินแค่นี้กับข้าวแค่นั้นแหละ ถ้าเหลือก็เดี๋ยวกินพรุ่งนี้ต่อ
อือฮึ
ตักแค่นี้ก่อน สดน้ำ น้ำเอน้ำพริกเผาเรามันไม่มี
อืม Har du saffran
มันไม่มีไอ้ น้ำมันแล้วไง มันก็เลยสีมันไม่ค่อยสวย
Saffran Har du gjort det?
อืม อร่อย ครับ
ทุกคนวันนี้เป็นลูเซียทุกคน
อืม
อืม
Finns inte gratis.
อืม
Det var gratis skolan.
อืม Gratis
Det ganska gott.
Varför var det eller?
Mm.
อร่อยมาก
Fick du skolan?
เยี่ยม
Nej, pepparkakor.
ตอนมาโรงงาน rektorมา Stå ute.
อืม
Väderbollen.
ผู้อำนวยการ ผู้อำนวยการโรงเรียน
อือฮึ
ยืนข้างนอกแล้วก็
อยู่ข้างนอก
ให้ขนมเด็กนักเรียนเหรอ ขนมไอ้ ไอ้ ขนมปังย่าฟันน่ะเหรอ
อือฮึ
อืม
ซาฟรานมา ครับทุกคน คุณผมโทรหาเพื่อน ถามอยู่ที่ไหนบอกอ๋อเพิ่งออกจากรถแม่ผมบอกอ่ะรอผม
เพื่อนเราเหรอ
เดี๋ยว กิน ขนม
กินขนมด้วยกันนะ
อือฮึ
ขนม ขนม Lussebullar.
ซาฟราน
Så oj. Att mamma tycker inte om dem. Mamma mig så.
ตอนนั้นคุณฝรั่งไม่พูดอย่างนี้ คุณฝรั่งบอกงี่เง่า ไม่ใช่แม่ไม่ชอบ แต่ฝรั่งบอกว่าแม่งี่เง่า แมทธิวไม่ชอบกินอะไรนะแม่ก็เลยบอกว่า แม่ก็ไม่ชอบกิน เปลี่ยนเลยเปลี่ยนคำพูดเลย
Everyone can say wrong, yeah?
Nej. Du menar det?
Mm, det tror jag också.
Men du glömde bort att du får inte lov att spisa efter den.
Nej, exakt.
Then I have to say I say wrong and change my mind.
อืมอร่อย
Jag fyra imorgon.
Får jag inga? De är till oss.
Va?
<clears throat> De är till mig. Nej. Jag får ofta. Minst tre.
Har du beställt?
Ja, nej.
แต่ของอเล็กมันหมดแล้วนี่ลูกอ๋อ เหลือชิ้นหนึ่ง
Det var en kvar. Det var en. Mm, två i alla fall.
Och två.
อีพ่อนางแนมว่าตัวเองสิเอาสี่ชิ้น ลูกบอกว่าแม่เฮ็ดให้กับแมทธิวบอกว่าแม่เฮ็ดให้ผม อเล็กบอกว่า อเล็กสิกินน้ำ
Du har?
Oj. Bra, jag sjuka.
เอาอืมอืมเอาเลย กินเลย
Oj.
อือฮึ
Well, I must try to. Oh, this look good.
ซีนันทิง
This look good.
จะชิมทุกคน
I, yes, I must try too. You make today?
อื้อหือฝรั่งเกือบถึงตบยังจะ make today อีก
อืม
Mm.
ต้องกินร้อนๆจริงๆ
ใช่ ก็ทำรอจนเย็นหมดแล้วไง
อืม
For, perfect for me to take four to work tomorrow.
<laughs> พ่อจะเอาไปสี่ชิ้นพรุ่งนี้ ให้เขาหรือเปล่า ไม่ให้
You think no?
ใช่ไง เดี๋ยวฟิกอีกกิโล
But when, when we have saffransbulle, no problem. I can take everything.
ใช่
Yeah, that's different there.
อืม
กินไป อเล็กไม่กินแล้วเหรอ อเล็กไม่กินแล้วทุกคนอิ่ม
You sick?
มันเหลือชิ้นหนึ่งนะแม่กินนะของอเล็กอะถ้าไม่กินแม่กินนะฮะ
เอาไปได้
Yeah, but,
แลบลิ้นให้ท่านผู้ ชมเฉย
but he, Mama, he take one like that before?
ใช่ ชิ้นใหญ่มาก
Yes, that's right. Like submachine igen.
อืม แม่ทำให้อเล็กชิ้นใหญ่ไง เออ อ่ะกินไป โอ เค
Ja, den var mycket större än den.
ใช่ จริงๆอเล็กอ่ะจะเอาอีกชิ้นหนึ่งแต่มันสี่โมงแล้ว มันจะสี่โมงแล้ว ก็เลย ไม่เอาดีกว่าเพราะว่างี้เรากินข้าวเพราะว่า งี้
But when you come home and open the door, I said, mm, oh, oh.
ใช่ Det luktar kjempegodt
Mm.
อืม
Köttbullerulle.
เพราะว่าถ้ามันแบบมี ไอ
Ah, yeah, yeah.
ไอความร้อนอยู่นี่มันกลิ่นกลิ่นของผงอบเชยมันจะหอมมากทุกคน อืม โอเคจ้าเดี๋ยวฝากคลิปไว้ส่ำนี้จ้ะพวกเพิ่นก็กินขนมไปต่อเนาะทุกคนจ้าอยู่ดีมีแห้งเด้อท่านผู้ชมจ้าบ๊ายบายจ้า